สวัสดีค่ะ เด็กๆ ป.2 นะคะ วันนี้มาฝึกอ่าน อ่านคล่อง ร้องเล่น ภาษาพาที ป.2 หน้าที่ 47 นะคะ ไปเริ่มอ่านกันเลยนะคะ อร่อย อร่อย เดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักหิวแล้วหนา หยุดพักสักหน่อย อาหารทำจากครัวป่า มีทั้งข้าวทั้งปลา น่ากินไม่น้อย น้ำพริก ผักหมก ผักสด กินกันจนหมด ช่างอร่อย อร่อย น่าอร่อยจังเลยนะคะ